จ๊ะเอ๋ มีใครเห็นปังปอนบ้างเนี่ยแอบอยู่เนี่ย แอบอยู่นี่โอ้ เมื่อกี้ไม่มีใครมองเห็นแน่ๆเลยแม่ว่า ฮะ ไม่มีใครมองเห็นเลยเนี่ยออกมาเล่นหน้าบ้านเนี่ย ไม่มีใครมองเห็นเลยเมื่อกี้ มีคนแอบออกมาเล่นหน้าบ้าน ไปแอบอยู่ เสียงพี่ก๊วยเรียก แอบอยู่เหรอลูกไม่มีใครเห็นเหรอลูก ดูซิว่าจะมีใครเห็นไหมใช่ไหมลูก ใบเตยงามจริงนะแม่ต้มน้ำใบเตยดีกว่าเนี่ย เสร็จยัง แอบออกมาเสร็จยัง เสร็จยังครับ เสร็จหรือยังครับ ดูสิเนี่ย เสร็จหรือยัง ไปเข้าบ้านกัน ไป เดี๋ยวก่อนแม่กินหญ้าก่อนหญ้าอ่อนๆแม่หญ้ากำลังอ่อนๆไป ยัง อร่อยมากเลยเหรอลูก หญ้าอ่อนๆนี่อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก โอ้ยกินใหญ่เลยอร่อยมากหญ้าอ่อนๆเดี๋ยวแม่เอาไปปลูกไว้ในบ้านดีกว่าหญ้าเนี่ยเดี๋ยวแม่ดึงไปปลูกไว้ในบ้านเนาะ ไป ไปเร็ว ไป เข้าบ้านมา มาลูกมา น้องปอนครับ ปอนครับ ไปเร็วๆ เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เชื่อฟัง เป็นยังไง <laughs> อยากอยู่นานๆว่างั้น อ่ะไปไปเถอะลูกไป ไป ไปเร็วเข้าบ้านกันเข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน เอ้า เชื่อฟังแม่มากเลยวันนี้เชื่อฟังแม่มากๆเลย พูดปุ๊บไปปั๊บเลย ไปแล้วกันไป อ่ะ เข้าตรงนั้นโอ้ยรูมันก็เล็กอะลูกกับเปิดประตูให้ก็ไม่เอาโถ่เอ้ยเขาเปิดประตูเข้ากัน เขาเปิดประตูเข้ากันเขาไม่ได้มุดแบบนั้น ไปเข้าสวน มีทั้งไผ่มีทั้งตำแยแมวเห็นไหม ตำแยแมวก็ขึ้นเต็มเลยแม่รอให้โตอีกนิดนึง เดี๋ยวดึงให้แม่รดน้ำแล้วมันก็ขึ้น นี่ตำแยแมวก็มีครับ บ้านของปอนมีตำแยแมวเยอะเลยครับนี่รอให้ขึ้นให้โตกว่านี้ก่อนนะ แม่รดน้ำทุกวันนะ ตรงนู้นก็มีอีกใบชะพู ต้มเรียก ต้มเรียก ครับลูก งัง งัง อยากออกเที่ยวเหรอครับลูก ต้มอยากออกเที่ยวเหรอครับ เดี๋ยวแม่พาออกนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ใส่เสื้อแล้วพาออกนะลูกนะ ส้มส้มอยากออกไหมคะ ส้มส้มบอกไม่อยากออก สามสีออกไหมคะสามสีบอกไม่อยากออก ข้าวต้มออกไหมครับ ข้าวต้มบอกอยากออก น้ำตา ฮะ อะไรลูก อะไรลูก เอาโอ้ยยื่นมือมา ยื่นมือมา โอ้ยให้แม่จับมือ อยากจับมือแม่ ขอจับมือแม่หน่อย หนูขอจับมือแม่หน่อย อ่ะพี่กล้วย จ้าลูก พี่กล้วยอยู่บ้านก่อนลูก อยู่บ้านก่อนนะคะลูก กล้วยดำๆของแม่อยู่บ้านก่อนนะ อยู่บ้านก่อนนะ คนเก่งของแม่นะ ดำๆของแม่ ร้องเจียว กระจองอแงกันใหญ่ กระจองอแงกันใหญ่ อยากให้แม่เข้าไปหา ครับลูก แม่รักต้มครับ